ครับหจก YNC Trading นะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวนำเสนอรถกอล์ฟไฟฟ้ายี่ห้อ CLUB CAR ขนาด สี่บวกสอง ที่นั่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราทำสีใหม่หมดแล้วนะครับ เป็นสีเทาแลมโบนะครับ มีไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้านี่ของเดิมๆของมันเลยนะครับ ติดได้หมด ไฟเลี้ยวก็มีนะครับ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านข้างนี้ครับ ไฟเลี้ยวนะครับ เราเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นนะครับ เปลี่ยนยางใหม่เลย ใส่ฝาครอบล้อใหม่ เป็นโครเมียมสวยงามนะครับ บังลมใหม่ทำใหม่เลยนะครับ บังลมก็สวยเลย หุ้มเบาะใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่มเบาะหลัง เพิ่มเบาะหลังใหม่สำหรับนั่งหันหลังชนกันนะครับ ก็จะนั่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็เบาะหลังเนี่ยมีออปชั่นด้วย สามารถพับเป็นที่วางของได้นะครับ อ่า นี่ครับ แข็งแรงเลยครับผม ตัวนี้เนี่ยไฟท้ายก็มีนะครับ ให้เราดูให้ดูด้วยนะครับ ไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานเลย ตรงรุ่นครับ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เป็นแบตเจล นี่จะให้ดูแบต แบตเจลใหม่สี่ลูก ร้อยแอมป์นะครับ เป็นแบตเดิมๆ เดี๋ยวผมจะสาธิตการขับให้ดูครับ ก็เปิดกุญแจครับ แล้วก็เหยียบเลยเลยนะครับ เกียร์เดินหน้าไปเลย เดี๋ยวตากล้องตามมาเลยนะครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักมาคุยสอบถามได้นะครับ ยินดีมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ